มึงรู้จักกันใช่ไหมซอสกับซิงค์เนี่ยคืออะไรรู้ไปด้วยนะ
รู้ดิเจ๊โหรู้ดีเลยอะซิงค์ก็แบบว่าที่เขาแข่งรถกันบนถนนบึ้นๆใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันซิงค์
โอ้ใช่
ตัวนี้สต็อกโรงงานมาเต็มมากแต่ว่าเหลือเพียงไม่กี่ขวดแล้วนะคะ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
ไปไหนเป็นไร
รีบไปรีบไปมันไม่ทันแล้วเนี่ย
จะไปไหน
ฝนเนี่ยมานะเจ๊ดูดิเนี่ยทุเรียนนะดอกกำลังงามลูกกำลังมาเลย
เออไปดิไปดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูก็บ้ายอตามมึงกูลืมไปกูใช้คนงานฉีดไปแล้วไง
เอ้ย ฉีดอะไรอะเจ๊
ก็ชุดนี้ไงไอ้ฟุกเวก้า5สต็อปใบไหลกับอีโคพาแคลเซียมบอรอนอัตรา4:1แล้วมันช่วยยังไงรู้ไหมตัวนี้เป็นเวก้า5สต็อปใบไหลจะช่วยหยุดใบไหลในทุเรียนและก็ผลไม้อื่นๆอีกด้วยนี่กูไปศึกษามาแล้วซอสกับซิงค์อะรู้จักไหม
เออไม่ค่อยอะเจ๊แต่ว่าเจ๊อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมล่ะ
เออก็ได้ซอสเนี่ยคือแหล่งผลิตหรืออาหารนั่นก็คือใบของพืชนั่นแหละฟุกซอสเนี่ยจะสร้างอาหารไว้แล้วก็เคลื่อนย้ายอาหารมาที่ตัวซิงค์ซิงค์ก็เปรียบเสมือนพวกดอกพวกผลอะไรอย่างเงี้ยมันจะสะสมอาหารไว้แล้วก็จะเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเพื่อที่พร้อมจะขึ้นลูกแล้วก็ขยายผลต่อไปแต่พอเกิดใบไหลใช่ไหมอาหารที่ควรจะไปเลี้ยงซิงค์เนี่ยมันกลับไปเลี้ยงยอดแทนพออาหารเคลื่อนย้ายมาที่ดอกและผลไม่พอเนี่ยดอกกับผลมันเลยร่วงแต่ถ้าใช้เวก้า5สต็อปใบไหลตัวนี้จะช่วยเคลื่อนย้ายอาหารจากใบมาที่ดอกและผลของคุณได้อย่างสมบูรณ์และนี่มาพร้อมกับนี่เลยค่ะแคลเซียมบอรอนอัตรา4:1ตัวนี้จะช่วยทำให้ป้องกันผลร่วงดอกร่วงป้องกันผลปริแตกและเมื่อฉีดคู่กันนะคะคุณจะได้คุณภาพที่ดีได้ผลที่ดีผลไม่ร่วงขั้วเหนียวผลไม่ปริแตกผลสวยมึงรู้จักกันใช่ไหมซอสกับซิงค์เนี่ยคืออะไรรู้ไปด้วยนะ
รู้ดิเจ๊โหรู้ดีเลยอะซิงค์ก็แบบว่าที่เขาแข่งรถกันบนถนนบึ้นๆใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันซิงค์
โอ้
มึงนี่ไร้สาระกูจะขายของมากจัดโปรให้มาชุดนี้นะคะเวก้า5สต็อปใบไหล1ลิตรและอีโคพัทแคลเซียมบอรอนอัตรา4:1แคลเซียม 4% และบอรอน 1% จัดไปชุดคู่นี้ปกติ 1,300 บาทแต่ใครเห็นคลิปนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะจัดไปเลยเหลือเพียง289 บาทใครกดทันกดไม่ทันต้องรอโปรปีหน้าแล้วนะเพราะว่าใกล้หมดแล้วตัวนี้สต็อกโรงงานมาเต็มมากแต่ว่าเหลือเพียงไม่กี่ขวดแล้วนะคะใครสนใจกดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
ใช่